อ่ะคือคิวยาวมาก และเปิดเป็นรอบๆคือสั่งไปตอนแรกคือเหมือนแบบไม่ได้เพราะว่าเหมือนแบบคิวมันเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องรออีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้กินคือตอนแรกๆคือเหมือนแบบอาจจะมีแค่สาขาเดียวถูกต้องไหมครับมันก็เลยอาจจะเหมือนแบบโอ้โหคิวยาวมากถ้าเผื่อใครเห็นในรูปอะคือคิวต่อคิวแบบยาวมากจริงๆแล้วมองมาอยากกินมากเพราะว่ามันน่ากินแล้วมันก็น่าอร่อยมากๆเลยแล้วพอสั่งมาก็อร่อยจริงๆด้วยแต่ว่าตอนเนี้ยมีขยับขยายไปถึง17สาขาแล้วถ้าจำไม่ผิดสาขาแรกอยู่ตรงสุทธิสาร
ใช่ครับ ใช่ครับอยู่หลัง MRT สุทธิสารฝั่งอาคารเมืองไทยภัทราครับ
ครับผมคือหลังบ้านบอมเลยคือบอมอยู่ซอย64มันทะลุออกมาตรงนั้นได้ก็เลยสั่งกินอยู่เป็นประจำสั่งให้คุณพ่อคุณแม่ได้กินด้วยนะครับก็อย่างที่บอกที่มาที่ไปน่าสนใจแต่ตอนเนี้ยขอทราบหน่อยว่าอ่ะแต่ละเมนูแต่ละเมนูเขาบอกว่าเกี๊ยวซ่าคือห่อสดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราก็จะ ส่ง ไส้สดเนี่ยครับกับแผ่นแป้งเกี๊ยวไปที่หน้าสาขาแล้วเราก็จะไปห่อปั้นเป็นตัวซึ่งเราทำจากที่ครัวกลางเนี่ยเราคุมคุณภาพคุมรสชาติจนนิ่งแล้วแล้วสาขามีหน้าที่เอาไปห่อปั้นเป็นตัวแล้วไปทอดที่หน้าร้านแต่เรามีบางสาขาเหมือนกันครับที่พื้นที่มันไม่พอจริงๆครัวกลางจะทำเป็นตัวให้นึ่งจนสุกให้
อืม
แล้วก็ส่งที่เป็นตัวตัวเนี่ยไปให้สาขาให้สาขาไปทอดต่อ
อืม อ๋อครับและ
แต่ว่าเราคุณภาพจากที่ครัวกลางไปเรียบร้อยแต่ส่วนใหญ่ที่สาขาที่มีพื้นที่เราก็จะทำสด100%ที่นู่นครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงว่าสั่งสาขาไหนก็ตามรับรองว่าได้กินของอร่อยแล้วก็ของสดอย่างแน่นอนเนาะไส้มีไส้อะไรบ้างครับให้ไล่ไปทีละไส้เลย
เริ่มแรกเราขายไส้หมูอย่างเดียวเลยครับตอนที่ช่วงแรกที่เป็นกระแสครับแล้วพอเราก็เพิ่มขึ้นมาว่ามีไส้ไก่ไส้กุ้ง
ครับ
ไส้กุ้งของเราไม่ผสมหมูนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมุสลิม สามารถทานได้แต่ว่าเราไม่ได้มีตราฮาลาลอะไรนะเพราะว่า ร้านเรายังคงมีหมูอยู่แต่เราพยายามจะแยกทุกอย่าง
ครับ
ครับ แล้วก็มีไส้เป็น plant-based protein ก็คือโปรตีนจากพืช
อา
ครับ เพราะฉะนั้นคนทานมังสวิรัติทานเจทานได้ส่วนผสมเป็นเจเลยครับ
ครับผม
แต่ถ้า เคร่งมากอีกร้านเดียวกันไม่ได้อันนี้เราบอกตามตรงว่าเราไม่ได้ถูกต้องตามหลักเจแบบไม่ได้แยก
100%
ทุกอย่างเปอร์เซ็นต์แต่ส่วนผสมเป็นแบบเจเลย
ครับผม
ครับ
อันนี้คือในส่วนของไส้และในพอถ้าเกิดสั่งไส้ไปมันก็จะมีในส่วนของท็อปปิ้งด้วย
ครับ ใช่แล้วครับ
ท็อปปิ้งมีอะไรบ้างฮะ
ตัวที่ฮิตสุดคือท็อปปิ้งชีสเราใช้ชีสผสมกัน4ชนิดเลย
ว้าว
นะครับ
Four Cheese
ก็ ใช่ครับ ก็เป็นมอสซาเรลล่า2ชนิดนะครับแล้วก็มีเชดดาร์แล้วก็มีโกด้า ผสมกันอยู่ในนั้น ก็แต่ละตัวมันให้ความรู้สึกที่ต่างกันมอสซาเรลล่ามันได้ความยืด นะครับเชดดาร์มันใช้ความหอมมันๆหน่อยโกด้าก็จะมีกลิ่นเฉพาะของเขาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนผสมที่ทั้ง มันหอมยืด น่ากินแล้วก็เคี้ยวก็จะมีความ ไม่ละลายจนเกินไปมีความหนึบหนึบนิดหน่อย
ครับ
นะครับก็ผมที่ลงตัวครับ
นี่ชอบชีสมาก คือปกติสั่งอ่ะมอมจะสั่งแบบไม่มีท็อปปิ้ง แล้วก็สั่งแบบมีท็อปปิ้ง <laughs> คือสั่งเป็นแบบ แยกแยกไปเลยเพราะรู้สึกเหมือนแบบคืออยากจะกินแบบเต็มชิ้นเต็มอันนึกออกไหมคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นะครับ ถ้าเผื่อเห็นอยู่เนี่ยจะเห็นเลยว่าเวลาเหมือนแบบดึงออกมามันจะชีสมันจะยืดเหมือนกับเหมือนพิซซ่าเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของความน่ากินด้วยแหละแล้วก็อยากให้มันดูยืดแล้วก็ดูรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ผมเราคีบมันก็ดูน่าสนใจแต่ยังอร่อยอยู่แล้วก็คุณชีสเราก็อุ่นซ้ำได้ด้วยครับ
อืมครับ
ถ้าส่งไปแล้วถ้าเกิดมันไม่ค่อยร้อนแล้วมันเริ่มไม่ค่อยยืดอ่ะเอาเข้าไมโครเวฟครึ่งนาทีมันก็กลับมายืดได้
อ๋อเหรอครับอ๋อโอเค
ครับ
แล้วนะ
แต่ความกรอบอาจจะยากหน่อยถ้าเกิดมันหายกรอบไปแล้ว
อืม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 เข้าใจได้เข้าใจได้แต่ว่าแบบชีสก็คือแค่เอาไปอุ่นเพิ่มเนาะมันก็จะสามารถเหมือนแบบกลับมาร้อนแล้วก็ชีสมันก็ยืดได้เหมือนเดิมที่นี่น้ำจิ้มล่ะครับ
ครับ ครับผมน้ำจิ้มเรามีซอส original แล้วก็มีน้ำจิ้มแปดเซียนซึ่งตัวนี้เป็นสูตรจีนเราสูตรจีนมาผสม ครับเรามีน้ำจิ้มญี่ปุ่นละน้ำจิ้มสูตรจีนก็เหมือนน้ำจิ้มที่เราทำกินอาหาร ที่บ้านเราเนี่ยแหละที่ร้านอาหารที่ป๋าเคยทำรสชาติก็จะมีขิงมีกระเทียมมีนู่นนี่ใส่เข้าไปครับส่วนผสมหลักๆ8อย่างเลยตั้งชื่อว่าน้ำจิ้มแปดเซียน ซึ่งเรากินอย่างนั้นมาแล้วเรารู้ว่ามันอร่อย คนที่ไม่เคยทานอาจจะไม่คุ้นเคยแต่อยากให้ลองดูครับผมมั่นใจว่ามีหลายคนที่ติดน้ำจิ้มแปดเซียนตัวนี้มากสั่งมาขอน้ำจิ้มอันนี้อย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
original ญี่ปุ่นไม่เอาเลยก็มี ครับแล้วเรา
เอ๊ะแปดเซียนคืออันที่มีขิงป่ะครับ
ใช่ที่มีขิงที่
ใช่ไหมใช่ไหมอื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 ม
ตอนนี้ ถ้วยเราเปลี่ยนจากช่วงแรกนะครับถ้วยตอนแรกน้ำจิ้มเราเป็นถ้วยที่มีฝาปิดในตัว แล้วก็ถ้วยมันจะเล็กหน่อย จุดเด่นของเราคือเกี๊ยวซ่าเราตัวใหญ่กว่าชาวบ้านเขา
ครับ
ประมาณ20นิดนิดกรัมของเราเกือบเกือบ30กรัมตัวมันใหญ่กว่าเยอะ
ครับ
ทำให้ถ้วยน้ำจิ้มแบบเดิมปกติมันจิ้มไม่จุใจเราออกมันแบบน้ำจิ้มของเราเองครับถ้วยจะใหญ่ขึ้นและเป็นถ้วยฝาซีล
เออ อ๋อ
ถ้าคุณสั่งใหญ่ไปเราก็จะให้ไปหลายๆถ้วยเลย ทำให้แบ่งกันกินได้ด้วยไม่ต้องจิ้มด้วยกัน
ครับ
นะฮะเพราะก็แกะออกมาสะดวกจิ้มเข้าไปได้ทั้งตัว
ครับ
ครับ
โอเค
แล้วก็ มีหม่าล่าด้วยครับอยากโปรโมทตัวหม่าล่า
ครับผม
จะบอกว่าไม่ฉุนเหมือนหม่าล่าแรงๆที่บางคนอาจจะกินไม่ไหวแต่เรามีความแบบน้ำจิ้มแบบไทยๆอารมณ์เหมือน น้ำจิ้มแจ่วผสมน้ำจิ้มลูกชิ้นของทอด แล้วก็มีหม่าล่าอยู่ในนั้นด้วยทำให้ทานง่ายขึ้นครับไม่ฉุนรสชาติคุ้นเคย
ครับผมหนึ่งถาดมันประมาณกี่ชิ้นนะฮะ
30 ชิ้นครับ
30ชิ้นเลยเนาะและน้ำจิ้มอย่างเงี้ยเราท็อปปิ้งอ่ะก็กดเลือกได้ตามใจเราเนาะส่วนน้ำจิ้มเราก็ต้องกดเลือกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าลูกค้าไม่ได้เลือกเราก็ใช้ original ไป3ถ้วยแล้วก็น้ำจิ้มแปดเซียนไป1ถ้วย
อ่า
ครับให้ ถ้วยแต่ลูกค้าเลือกได้เปลี่ยนได้หมดครับแต่บางตัวน้ำจิ้มบางตัวอาจจะต้องเพิ่มเงินนิดหน่อยเรามีน้ำจิ้มวาซาบิด้วย
ครับผม
ครับ
ครับผมทีนี้มีไชเท้าดองที่บอกว่าสุดยอดเลย
มันเริ่มจากว่าเมื่อก่อน มันก็เป็นของที่เรากินเหมือนกันนี่แหละครับในบ้านเราร้านอาหารเราก็จะมีเครื่องเคียงมีน้ำจิ้มแปดเซียนมีไชเท้าดอง
ครับ
ของญี่ปุ่นเขาจะมีขิงดองเราก็เลยลองว่า เราลองปรับตัวนี้ดูไหม เอามาให้ลองชิมดูปรากฏมันอร่อยมันเข้ากันมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าสั่ง30ชิ้นเรามีแถมไชเท้าดองให้1กระปุก ครับกินคู่กันอร่อยมาก ก็รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ ไชเท้าดองกรอบๆนะครับมันจะตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยครับอยากให้ลองทาน
ครับผม ยอดเยี่ยมแล้วนอกจากนั้นเห็นบอกว่ามีตัว stick ด้วยใช่ไหมที่เมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงไว้ให้อธิบายหน่อยว่ามันเป็นยังไงครับ
เรามาค้นพบเจออย่างหนึ่งว่าคนไทยชอบกินของทอด นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีเมนูที่มีทอดกรอบให้ด้วยล่ะเราก็เลยทำเกี๊ยวซ่า stick เป็นแท่งยาวๆเอาเกี๊ยวซ่ามาเป็นแทนที่จะเป็นแท่งเป็นชิ้นๆใช่ไหมครับเราก็ทำเป็นแท่งยาวๆออกมา แล้วก็ทอดกรอบ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนเป็นของทานเล่นครับแล้วเราก็ใส่ท็อปปิ้งได้หลากหลายเลยจะใส่ซอสชีสซอสหัวหอมซอสบาร์บีคิวหม่าล่าก็ได้และ เรามีท็อปปิ้งที่เป็นซอสทาโกยากิด้วยเหมือนเราใส่ปลาแห้งญี่ปุ่นใส่ซอสเข้าไปใส่สาหร่ายญี่ปุ่นเข้าไปรสชาติประเภทคล้ายๆทาโกยากินั่นแหละครับแต่ว่ามันกรอบอร่อย แล้วก็เป็นเกี๊ยวซ่าแบบที่รสชาติที่เราคุ้นเคยด้วยครับแนะนำให้ลองมากตัวนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลย
ครับ และยังมีซาลาเปาทอดน้ำ
ซาลาเปาทอดน้ำมันก็เป็น เมนูของที่ป๋าเชี่ยวชาญอยู่เหมือนกันครับ
ครับ
ก็เขาเอาความ
เป็นจีน
ซาลาเปาจีน มาใช้แล้วก็ใช้วิธีแบบเดียวกับ เกี๊ยวซ่าก็คือเกี๊ยวซ่าเนี่ยเราทอดในน้ำเหมือนนึ่งในกระทะ ซาลาเปาก็ทำแบบนั้นเหมือนกันครับแทนที่ว่าเราจะเอามานึ่งแล้วก็ไปนึ่งในกระทะนั่นแหละครับ
ครับผมเท่าที่หลายๆคนฟังตอนนี้เชื่อว่าอยากจะสั่งแล้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะสั่งจะต้องติดต่อทางไหนครับและตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจบ้างครับคุณมินครับ
มีโปรโมชั่นครับผมต้องบอกอย่างนี้เรามีขายบนแอปพลิเคชันในทุกแอปหมดเลยนะ Grab Line Man Food Panda Robinhood พวกนี้ครับแต่แอปพวกนั้นเรามีเสีย GP ใช่ไหมฮะเราก็เลยอยากให้ลูกค้าเนี่ย ถ้าคุณพอมี volume หน่อยคุ้มหน่อยเนี่ยสั่งตรงกับเราครับทักมาที่ Line แอดครับ @kinzagyoza นะครับตามชื่อ KINZA GYOZA เนี่ยครับทัก LINE แอดหาทีมงานเราได้เลยครับก็สามารถสั่งตรงกับเราได้มีโปรโมชั่นพิเศษครับก็ปกติถ้าเราจะสั่งเกี๊ยวซ่า ถาดหนึ่งนะครับของผม359บาท30ชิ้นถ้า2ถาดก็น่าจะ700กว่าบาทละเรามีโปรโมชั่นเนี่ยครับ2ถาดแล้วเราจะมีเกี๊ยวซ่า stick ให้ด้วย ครับมีเกี๊ยวซ่าชีสให้อีก แล้วก็มีเครื่องเคียงไชเท้าดองมีมันโถทอด
อื้อหือ
เราเอามันโถเอามาทอดอีกครับทั้งหมดเนี่ยราคาแค่699บาทครับ ถูกลงและได้ของเยอะขึ้นด้วยแถมส่งฟรีอีกต่างหาก
ครับผม นั่นแหละครับ
ครับทักไลน์แอดหาเราก็จะคุ้มกว่าช่องทางทุกช่องทางเลยครับสั่งตรงกับเราแทนที่เราจะเสียให้แอปเอามาเป็นส่วนลดเป็นของแถมให้ลูกค้าดีกว่า
ครับผม ครับผมเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยกับ Line แอดนะครับ @kinzagyoza ก็คือคินซ่าเกียวซานะครับรวมถึง Facebook แล้วก็มี IG ด้วยก็ชื่อเดียวกันเนาะคินซ่าเกียวซานะครับ ครับผมโอเควันนี้รับรองว่าเดี๋ยวคุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมที่ชมอยู่จะต้องสั่งอย่างแน่นอนเพราะว่าในทาง YouTube ตอนนี้ทาง Facebook ตอนนี้บอกว่านี่ สั่งเลยค่ะชอบกินค่ะทานอยู่เป็นประจำอร่อยมากๆเลยมีแต่คนหิวทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆสั่งตรงผ่าน LINE แอดคินซ่าเกียวซ่าได้เลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณมินด้วยนะครับ
ขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณครับผมแล้วเดี๋ยวบอมจะเป็นลูกค้าประจำต่อไปเพราะชอบมากจริงๆเดี๋ยวจะกดสั่งเลยหลังจากนี้เดี๋ยวจะเข้า LINE แอดเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Met Market. Met Market Exclusive.